ชาย
อ่าอันนี้หมอลำฝ่ายชายกับหมอลำฝ่ายหญิง
ต่อไป
มีอะไรอีกคะในวงหมอลำ
ต้องมีตัวสำคัญเลย
หมอแคน
หมอแคน
หมอแคนค่ะอ่าผู้กองหมอแคนต้องทำท่ายังไงคะ
หมอแคนเนี่ยมันมีสโลแกนเขาบอกว่าอะไรสองมือ
เออ กำเต้า
เต้าเอวเด้า
เอวเด้า ปากดูดนะคะ
อ่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ตลอดเวลา
อันนี้คือหมอแคนนะคะ
เออ
ทีนี้ขาดไม่ได้เลยคือ แดนเซอร์ค่ะ แดนเซอร์นะคะต้องทำยังไงเอ่ย แดนเซอร์จะต้องเต้นนะคะจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ไปตลอดทั้งเพลงนะคะอ่าไป
ได้ค่ะ ได้ต้องอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ และสุดท้ายค่ะ
ครับ
วงหมอลำเนี่ยเวลาเข้าไปไปออกงานเนาะค่ะมันก็จะแบบว่าต้องจำเป็นต้องใส่ไฟฟ้าหลาย
ใช่แล้ว
สิ่งสำคัญที่สุดในการทำให้หมอลำยังอยู่ได้ก็คือเครื่องปั่นไฟค่ะ
เครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟนะคะต้องอาศัยทั้งหมดสองเครื่อง นะคะ
อันแรกต้องเป็นตัวเครื่องก่อน
อ่ะ เป็นยังไงคะตัวเครื่อง อ่านี่ตัวเครื่อง อันนี้เป็นตัวปั่น อ่าตัวเครื่องค่ะตัวเครื่องตัวเครื่องมันต้องโยกขึ้นโยกลงอย่างนี้อย่างนี้อันนี้ตัวเครื่องนะคะ
ทำไมมันต้องเล่นแข่งเพลง
ส่วนอันที่สองเป็นตัวปั่นมันจะต้องปั่นอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะอ่านำก่อนด้วยค่ะโบไปโบเขาพูดนำเพลงไทย อ่าขอขอขออาสาสมัคร
ใช่
ไหนใครจะเป็นหมอแคน ก้าวขึ้นมาด้านหน้า เป็นครูครูจะเลือกเป็นหมอแคนตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก่อนที่จะได้เป็นเครื่องปั่นไฟแทนหมอ
เอานี่ได้แล้วหมอแคน
ได้แล้วหมอแคนค่ะหมอแคนโอเคหมอแคน
ไปหมออ่ะหมอลำฝ่ายชาย
ค่ะหมอลำฝ่ายชาย
หมอลำฝ่ายชายได้แล้วค่ะ
เออเอามาหมอลำฝ่ายชาย
ค่ะ หมอลำฝ่ายชายครับ
อันนี้หมอลำฝ่ายหญิงค่ะไปเป็นหมอลำฝ่ายเขาเขาจะเอาเครื่องปั่นไฟ
โอ้ไม่ไม่
ไปเป็นหมอ
หมอลำฝ่ายหญิงได้แล้ว
ไหนคะเออหมอลำฝ่ายหญิงไป หมอลำฝ่ายหญิงอยู่ข้างล่างนะลูกอย่างนี้นะ
อ่ะต่อไป
อ่ะ
แดนเซอร์
แดนเซอร์
แดนเซอร์เรา
แดนเซอร์สองคนพอค่ะ
เราต้องการ สองคน
เครื่องปั่นไฟใช้สามเครื่อง โอเค
นี่นี่เครื่องปั่นไฟต้องอยู่ข้างล่าง
เครื่องปั่นไฟมาค่ะมาเครื่องปั่นไฟเอาว่าป่าดิ
มันต้องอยู่ข้างล่าง มาเร็ว
มาเร็วเครื่องปั่นไฟ
มาเร็ว
เป็นเครื่องปั่นไฟไง
เราจะใช้สองตัว
เราใช้สามเครื่องค่ะวันนี้เราเวทีใหญ่หมอลำไง
สามเครื่อง ตัวตัวปั่นหนึ่งตัวปั่นหนึ่งตัวปั่นสอง
อ๋อ โอเค
อ่ะ อันนี้เป็นตัวตัวเก็บ
ค่ะ
ตัวเก็บตัวโยกลงไป
วิ อ่าตัวอ่าลงไปอยู่ข้างล่างเลยเออ
ลงไปข้างล่าง อันนี้
ทีนี้เราปัดหน้าปัดหลังค่ะ
กลับมาแล้ว
หันมาฝั่งนี้หันมานี้เออ อ่าเป็นปัดข้างหน้าปัด มันปั่นปั่นอย่างนี้นะเออข้างหน้านะไปคนที่เราปั่นข้างหลังเออ
ต้องปั่น เดี๋ยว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 
วงหมอลำของเรานะคะจะ เด็กๆจะต้องแสดงท่าทางประกอบดนตรีในหนึ่งขบวนเพลง แล้วก็จะให้ข้างในโหวตข้างในจะเป็นคนโหวตว่า ตำแหน่งไหนควรที่จะได้กลับไปนั่ง
อันไหนควรเข้า ใช่แล้ว อ่ะโอเคครับเวฟ
อ่ะ
มีเพลงประกอบจังหวะ
โอเคค่ะเพลงเราจะเอาเพลงแต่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 
หมอรับเต้นหมอรับเต้น
แต่ เออเอา
หมอลำฝ่ายซ้ายต้องเอี้ยวผู้หญิงต้องโค้งเข้าไปหมอลำฝ่ายหญิงก็ต้องโค้งลงมา
ค่ะ เออ
ต้องหลับไปด้วยแล้วก็โค้งเข้ามา
อ่ะ
อ่ะทุกคนเข้าตำแหน่ง
พร้อมยังปั่นไฟขยับไปปั่นนู่นอีกไป
ทุกคนเข้าตำแหน่งเร็วๆทุกคนเข้าตำแหน่ง
ไม่ได้ออกง่ายหรอก ทุกคนประจำตำแหน่งไม่ได้เมื่อไงต้องบอกเลย
เอาหมอแค่กับกำแค่ไหนลูก แดนเซอร์เต้นอย่างนี้ค่ะ
เออ
เอ
เออ
อนั่นแหละค่ะเออแล้ว
เออ ผู้บอกแล้วเป็นแดนเซอร์ตั้งแต่แรก
สลับซ้ายสลับขวาค่ะ
เออ เครื่องปั่นไฟทำยังไงโชว์ซิ
โจซีก็เปิดไฟเอาเอาเอา
เอา เอาตัวเครื่องมันพังแล้วทำไมไม่ปั่น
ไปไม่ปัดเออเครื่องปั่น
เออเอาเครื่องปั่นไฟปั่นเร็ว
ปั่นสิปั่นแล้ว
ปั่นเอวไม่ได้ปั่นมือ
เอวต้องปั่นด้วย
อ่ะเช็คความพร้อม
เอาเร็วๆ
อ่ะ หางเครื่องพร้อมยังพร้อมยังทำท่าพร้อมยังอ่ะหางเครื่องพร้อมยังอ่ะ
เนี่ยก่อน
ขอเบิ่งทางหมอแคนไหมเนี่ย
กำแค้นแล้วก็โยก
กำเออแล้วก็โยกเออนี่หมอแคนอ่ะเราจะเช็คไปทีละตำแหน่งอ่ะถ้าครูถามว่าตำแหน่งไหนพร้อมแล้วให้ทำท่าประจำตำแหน่งตัวเองอ่ะ หมอลำ
รับ
ฟอดใส่กันนี่ละลูกเออ
หมอลำฝ่ายซ้ายหมอลำฝ่ายซ้าย
หมอลำฝ่ายชายฝ่ายหญิงพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมเออเออ
ป้อนใส่กันป้อนใส่กัน เออ
หางเครื่องพร้อมหรือยังหางเครื่อง
หาเครื่องหาเครื่องพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วเฮ็ดท่าแม่
เห็นตานะ
เอออ่าหางเครื่องเออ
เออโอเค เออ
หมอแคนพร้อมยัง
หมอแคนหมอแคนพร้อมยัง
หมอแคนพร้อมแล้ว
เอ อ
เครื่องปั่นไฟพร้อมหรือยัง
ไป เร็วเร็ว
เออ
โอเค
โอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้ววงหมอลำของเราจะเริ่มทำการแสดงได้แต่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  แต่ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนเมือง แต่อยู่บ้านเดิมที่เกิดไกลบ่เป็นไม้สายจรกลางคืนนอนฝัน
ใส่
ก็หลับออกนอนชักอาวรณ์อะไร
โอเคที่ตั้งดีๆ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน ให้ตำแหน่งไหนเข้าไปได้ก่อน
เอาตำแหน่งไหนเข้าไปเอาเข้าไปก่อน อ๋อเครื่องปั่นไฟต้องเข้าแล้วเพราะดีเกิน
เออนี่คือ
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวให้เครื่องปั่นไฟเขากลับไปนั่งที่ได้โอเค
มันสามตัวไหม ปัญหาอะไรทีนี้
เออ
เราจะมี
เออ
วงหมอลำไม่ได้ถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟโอเค
เราจะทำการสลับตำแหน่งแดนเซอร์
ไปเป็นเครื่องปั่นไฟ
เป็นเครื่องปั่นไฟ โอเคเตรียมพร้อมไปเลยการ
เอาหมอแคนด้วยเลยไหมคะ
หมอแคนก็ต้องไปเป็นเครื่องปั่นไฟ
อ่าไปปัดหน้าปัดหลังให้เรียบร้อยนะ
อ่ะ
โอเค หมอลำพร้อมหรือยังหมอลำพร้อมหรือยัง
หมอลำพร้อมไหมพร้อมไหม เต้นหรอ
เต้นรอไปค่ะอ่ะเครื่องปั่นไฟพร้อมหรือยัง
ปั่นเนี่ย
โอเคสามสี่ไอซูไอใจคิดถึงไอ้น้อยเอวมาจะห่างไอรับฟังไออะไรกันเพลง นี่คือเสียงร้องเขาสาวอะไร นี่คือเสียงร้องเขาสาวอะไร เขาปากเสียงเพลงกรอบและทุ่งลุยลาย
โอเค
อ่ะโอเค ทุกคนคิดว่าอันไหนควรได้กลับไปนั่งอ๋อหมอลำเครื่องปั่นไฟแล้วเสียงแตกต่างนะตอนนี้
เอาเรื่องมันไปข้างๆก่อน
เราต้องปั่นใหม่ก่อนนะ
เมื่อกี้สงสัยสงสัย คนปั่นที่ปั่นบ่อยๆเจอมันไม่เป็นสีแม่เนี่ยมันห่างหรือเปล่าเขามาสอบมันก่อนลูก เบิ่งมันก่อน สงสัยเครื่องปั่นไฟพังเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
เปลี่ยนเครื่องครับเปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่อง
เปลี่ยนเครื่อง ลงไปลงไปเป็นเครื่องปั่นไฟเร็ว
เร็วๆ
เร็วเออเร็วเร็วลงไป ไม่เร็ว
มาเป็นเครื่องปั่นไฟพาวิน
เอาโอผู้ใดโอผู้ใดโอด้อยออก ผู้ใดออกไม่เปลี่ยน อ่ะโอเคเครื่องปั่นไฟลงไป
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
โอเค เอาคนปั่นด้านหลังลงไปด้านหลัง
อ่ะคนปั่นพร้อมยัง
เอาอย่าง
โอเค
อ่ะโอเค
เออ สามสี่ไอซูไอจอยคือไอน้อยเอวบ้านทางไอรับฟังทางทางโอเค นี่แต่ เขาคือสาวอะไร เขา โอเคค่ะอ่าเขาจะปรบมือให้เครื่องปั่นไฟก่อนค่ะ